สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ จ่อฟ้อง เคสนี้เคสแรก เคสนี้เคสแรก หนุ่ม กรรชัย จ่อฟ้อง หลังโดนอ้างชื่อ ทำเอางานนี้ พิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัย ต้องรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วน หลังเจ้าตัวโดนคลินิกแพทย์แห่งหนึ่ง ที่อ้างว่ามีหินศิลาวิเศษ รักษามะเร็งให้หายขาดได้ อีกทั้งยังรักษาได้ทุกโรค แม้กระทั่งโควิด สิบเก้า จนมีผู้เสียหายหลายราย สูญเงินหลายล้านบาท โดยหมอคนนี้อ้างว่าได้รับการติดต่อจากหนุ่ม กรรชัย รายการโหนกระแส ถ้ารักษาคนป่วยให้หายได้สิบคน เดี๋ยวจะให้มาออกรายการ โดยหนุ่ม กรรชัยได้เผยถึงเรื่องนี้ ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ธรรมดาตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยฟ้องร้องใครเลยนะ ไม่เคยไปแจ้งความ เคสนี้อาจจะเป็นเคสแรก เพราะอันนี้ไปอ้างชื่อผมที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย และมันทำให้คนอื่นหลงเชื่อ แล้วคนที่เขาหลงเชื่อได้รับความเสียหายถึงชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาชื่อผมไปอ้างแบบนี้ คือมันไม่ใช่การรักษาสิทธิ์ตัวผมแล้ว มันควรรักษาสิทธิ์คนอื่นด้วย ตอนนี้ผมปรึกษากับทางทนายแล้ว เดี๋ยวคงต้องมีการดำเนินการเหมือนกัน ผมไม่เคยเลยนะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลย เพราะมันไม่ถูก เจ้าตัวยังบอกอีกว่า เรารู้จักกันตอนไหน และเรื่องแบบนี้ผมไม่ทำอยู่แล้ว เอามาออกและรักษามะเร็งได้ด้วยหิน อันนี้ไม่ใช่ ผมปวดใจคำนี้ที่รักษาได้สิบคนจะให้มาออกรายการ แล้วบอกว่าเขาตามงานอยู่ คำว่าเขาคือใคร คือผมนะ เหมือนเป็นเจ้าของคลินิกเลย หาคุกมาให้ผมละ งั้นผมต้องเอาคุกมาให้คุณบ้างแล้ว อันนี้ทำให้คนอื่นเขาหลงเชื่อ เอาชื่อไปอ้าง คนอื่นเขาเดือดร้อน ไม่ต้องหลายคนหรอก แค่คนเดียวที่ไปเชื่อว่าผมมีส่วนไปพูดคุยกับทางนี้ และเขาเชื่อไปอย่างนั้นแล้วไปรักษา เนี่ยเขาอาจถึงชีวิตได้ มันเจ็บปวด อันนี้กับผมขอยืนยันไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือถ้าอยากรู้จักแวะมาที่โหนกระแสได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะ มาคุยๆอาจมีตำรวจมาหา ผมไม่รู้นะ ผมบอกไว้ก่อน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ